สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่ติดตาม YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้ก็มาส่งรถนะครับ เจ้า Toyota Vigo 2.5 ตัว E นะครับ คันนี้ที่อำเภอ แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่ลูกค้าอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนะครับ โอเคนะครับ มาพบกับลูกค้าแล้วก็พี่ธนยศกันเลยนะครับ
เฮ้ยเอาใส่กูหาเด้อ
นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับพี่ธนยศ
ไม่ว่ายางไหม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมก็มาส่งรถให้ลูกค้าที่อำเภอแม่ริม
เดี๋ยวผมขอ อนุญาตเข้าร่มก่อนนะลูกค้ากับพี่อยู่บนแดดเลยพี่ขยับมาหน่อยคุยกันหน่อยครับวันนี้
เป็นไหนครับเห็นรถแล้ว
อ๋อมากันงามขนาดครับ
พี่ขยับมาใกล้ๆหน่อย
ตรงปกเนาะ ตรงปกเนาะ
ครับครับ
เออยัง
ผมสนใจครับ
คันแรกเบอร์นี้ที่มี
คันแรกครับ
รถเล่นมา
ครับคันแรกครับ
ใส่ไปเลยเท่าบัดนี้บุหลาให้มันเก่าแปะไม่ตีบุหลาจังเปลี่ยน สายเครดิตนะครับ วันนี้ลูกค้าก็มารับรถที่ผมมาส่งที่แม่ริมนะครับ เราจากมหาสารคามมา จากชั่วโมง
14 ชั่วโมงที่จริงลูกค้าเป็นอำเภอแม่ฮ่องจังหวัดแม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนนะ
แต่ผมนัดให้พี่เขามารับที่อำเภอแม่ริมนะครับ
เพื่อจะได้ง่ายๆนะของผมไป
พี่ธนยศครับ รับมอบจากลูกค้าหน่อยนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่
นะครับ ไหนปลาร้าเราอยู่ไหนครับ มามอบหน่อยดินะครับปลาร้าแม่ธิดานะครับแซบนัวไม่กลัวใครนะครับ ก็ อันนี้ลูกค้านะครับจากแม่ฮ่องสอน
สองแพ็คกับสองอีกแพ็คนึงเอาไปให้ป้า
แพ็คนึงเหรอ
แพ็คนึงจะเอาไปให้ป้าไหม
ไม่ได้เอาขึ้นรถเหรอไม่ผมเอามาในรถคันนี้ต่างหากเลยนะ
อีกกี่แพ็ค
2 แพ็คเลย
บอก
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ลง
โอ้ลืมเอาให้สองแพ็คไปเลยถ้างั้นน่ะ ไม่ได้เกี่ยวใช่ไหม
โอเคครับไม่ได้เกี่ยวครับ
เป็นสามแพ็ค
ครับ
เอาไปกินครับยูหุ่นแห้งสีที่ปลาร้าเนี่ยนะสามแพ็ค
เอา
แซ่บกับพวดให้ได้เด้อ ค่าเลยขายค่าเลยขี่มาส่ง
สำหรับคันนี้เป็น Toyota Vigo 2.5 นะครับ ตัว E นะครับ คันนี้ลูกค้าดาวอยู่ที่ 35,000 บาทจบนะครับ
รุ่นมาต้องร้องแล้วหอดไปแล้ว จังว่า
รับรถเรียบร้อยเราก็มาส่งมอบนะครับ
ไกลเลย
คันนี้นะครับลูกค้าอยู่ที่อำเภอแม่ฮ่องสอนนะครับ
พอดี
อยู่ที่
ว่าสิมาส่ง
เขตอุทยานถ้ำลอดนะครับแม่ฮ่องสอน
หน้ามัน ไม่ได้เปลี่ยน
แต่ลูกค้าเดินทางมารับอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมก็เดินทางมาที่เชียงใหม่
ผมยังอยากเป็นอยู่ผมไม่เป็นหรอกพี่ ไปแล้วมัน
และทีแรกว่าจะไปส่งถึงบ้านนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเรามาท่องเที่ยวที่แม่ริมด้วย ก็เลยอยากว่าเที่ยวเชียงใหม่นะครับกลัวจะกลับค่ำก็เลย
มือสิมาเลย อีกมือนึงแล้ว
มาส่งให้ลูกค้าอยู่ที่นี่เลยนะครับ
เรียบร้อยไม่ต้องปั๊มน้ำมัน เปลี่ยน
นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ขอบคุณพี่นะพี่เป็นไงบ้างครับ
เปลี่ยนของแท้ ครับผมเป็นยังไง
เขาท่าครับ
เขาท่า
ครับ
ฝากติดตามหน่อยใน YouTube
เขาท่าครับไอ้ อะไรนะส่วนว่า
เอาพี่อ่ะ
อียังก็ไอ้ชัดเจนก็ดีว่ามี
เอายังไงก็ฝากติดตามพี่ๆเขาด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับ
นี่คนพูดต่างฟังชัด ครับขอบคุณนะพี่
เราสวยมากๆ
ตามปก
ตามปก
จะมีเก็บสีบางชิ้น
ครับ
แต่มันก็ได้ธรรมดาละราคา
ครับผม
เรามาไกลนะครับวันนี้
รอแม็กผมปัดสีให้ไหมปัดของไม่ละรอแม็กกันเลย
สำหรับวันนี้นะครับ ผมกับพี่ธนยศนะครับ ก็
ลาไปก่อนเดี๋ยวถ้าใครอยากได้รถนะครับ
ครับ
ที่ไหนเราก็ไปส่งนะครับ ถ้าไกลก็คนละครึ่งทางเหมือนเคสนี้นะครับแม่ฮ่องสอนที่เรามารับ
ไม่ได้ครึ่งทางครับอันนี้50 60 60 40ครับ
เกินครึ่งทางแล้วครับ
เจอครึ่งทางแล้วครับแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับที่
ครับ
ครับ
มารับดีกว่าให้บืนผมไปวัดคุณซ่ามาสิเราโอ้ย
ครับ อย่างหน่อยไปนอนบ้านผมสักคืนเนาะ
อยากไปเยอะเดี๋ยวมีโอกาสเลยไปเที่ยวเลยไปแท้
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมกับพี่ธนยศไปนะครับครับ
ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เดินทางจะชั่วโมงไป
ขอบคุณนะครับ